สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม princes size นั่นเองวู้ฮู้หน้าแรกของเกมเนี่ยเป็นรองเท้าแก้วนะคะก็น่าจะรู้แล้วว่าเกมนี้เนี่ยเกี่ยวกับเจ้าหญิงแน่นอน แต่เป็นเจ้าหญิงเรื่องอะไรนะติ๊กตัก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 แหมจะคิดนานทำไมก็รองเท้าแก้วเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะนั่นก็คือเรื่อง cinderella นั่นเอง แต่รองเท้าแก้วคู่นี้เนี่ยมีเลือดไหลออกมาด้วยนะคะ เอ๊ะแสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเป็นยังไงไปดูกันเลยกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว cinderella เด็กสาวที่ทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าตรู่ยันรุ่งสาง เธอตื่นแต่เช้า แบกน้ำ จุดไฟ ทำอาหารและล้างจาน เฮ้ย ฉันเหนื่อยเหลือเกินท่านพ่อ ถ้าตอนนี้ท่านแม่ยังอยู่ก็คงดี นี่นางเซนเมื่อไหร่กับข้าวจะเสร็จฉันหิวแล้วนะ ถ้าช้าเนี่ยแกโดนแน่ โอ้ ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาทำสลัดผักนะคะให้กับสองพี่น้องสุดแสบนั้น เอาล่ะถึงเวลาที่จะตัด cucumber กันแล้วนั่นก็คือแตงกวานั่นเองครับ และก็มาใส่ในชามนะคะ ต่อไปก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาใส่เหมือนกัน เกมนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ตัดของสิ่งหนึ่งให้พอดีกับสิ่งที่เขาเตรียมไว้แค่นั้นเอง เย่ และตอนนี้เนี่ยฉันก็ทำสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะไปงานเต้นรำแล้วล่ะ เมื่อตกเย็นสาวน้อย cinderella ต้องรีบกลับบ้าน ก่อนที่เวทมนต์ทั้งหมดจะหายไป ในระหว่างที่เธอกำลังหนีอยู่นั้น เจ้าชายผู้สง่างามก็พยายามจะห้ามเธอ แต่โถเอ้ย เด็กสาววิ่งเร็วมากๆ จนไม่มีใครตามเธอได้เลย ฉันต้องรีบกลับบ้าน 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 เอ๊ะ นี่มันรองเท้าใครเนี่ย เจ้าชายได้หยิบเจ้ารองเท้าข้างนั้นขึ้นมา มันช่างดูเล็กและสง่างาม รูปร่างเปรียบเหมือนทองคำบริสุทธิ์ ไม่มีใครจะเหมาะสมเป็นภรรยาของฉัน นอกจากคนที่สวมรองเท้าสีทองคู่นี้ได้พอดีเท่านั้น เจ้าชายได้ลั่นวาจาออกไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ออกเดินทางไปตามหาเจ้าสาวของเขา ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามหาเธอให้จงได้เลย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  โอ้โห ดูสิว่ามีหลายเมืองมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเมืองแรกกันก่อน ชื่อว่าเมืองวอตติงแฮมค่ะ เอาล่ะ เจ้าชายขอให้เจอ cinderella นะ อือหือ นี่มันไม่ใช่ cinderella แน่นอน แต่ฉันอยากจะเป็น cinderella นะ ช่วยตัดเท้าให้ฉันเป็นเหมือน cinderella หน่อยได้ไหม โอ้โห จะต้องตัดเท้าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะคะ เอาล่ะ ตัดยังไงดีอะนี่ครึ่งหนึ่งแล้วกัน เอาไปวางนะคะ ตรงที่เขาให้วางรองเท้าค่ะ เอ๊ะประมาณนี้ได้ไหมเออตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ผมคิดว่าหัวแม่โป้งคุณมีปัญหานะครับ อย่าไปสนใจมันค่ะ ตัดหัวแม่โป้งฉันไปเลย ฉันอยากเป็นเจ้าหญิงจนตัวสั่นแล้วค่ะ เรียบร้อย โอ้โห ฉันคิดว่าอันนั้นไม่น่าใช่เจ้าหญิงที่ฉันตามหาหรอกนะ เจ้าชายคะไหนบอกจะแต่งงานกับฉันไงคะ ฉันไม่แต่งงานกับสัตว์ประหลาดที่ตัดหัวแม่โป้งตัวเองหรอก เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกเมืองนึงดีกว่านะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองสมิธเทิลส์นะคะ เอาล่ะ ลองไปดูกันเลยว่าเจ้าหญิง cinderella เนี่ยจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า โอ้โห อันนี้หนักกว่าเดิม ขอโทษนะคะเจ้าชาย พอดีว่าฉันเต้นรำกับคุณนานไปหน่อยเท้าเลยบวมนะคะ เดี๋ยวฉันจะจัดทรงตัวเองให้มันแบบพอเหมาะพอดีนะคะคุณ มีแต่สัตว์ประหลาดมาเนียนเป็นเจ้าหญิงทั้งนั้นเลย เอาล่ะตัดกันเลย ตรงนี้เนี่ยตัดแค่เล็บเท้าก็น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดทรงให้มันเท่ากับที่วางเท้านะคะ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะเจ้าชายจำวันที่เราเต้นรำไม่ได้หรอคะตือดือดือดืดดืดนะคะ เจ้าชายเราได้เจ้าสาวของคุณแล้วนะครับนั่นก็คือสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่เอง
ฉันคิดว่าไม่ใช่คนนี้แน่นอนน่ะเราลองไปเมืองอื่นกันดีกว่านะทหารจัดการมัน
อ้อ
หลังจากที่เจ้าชายได้ฆ่าเจ้าสาวในอนาคตของเขา เขาก็ได้เดินทางไปที่เมืองบันเนียน ทหารหยุดรวบรวมผู้หญิงในหมู่บ้านนี้มาให้หมดแล้วมาลองรองเท้าแก้วคู่นี้
โอ้โห ไม่ไหวแล้วนิ้วชาวร็อกสุดๆฉันร็อกมากเลยนะ เอาล่ะเราต้องตัดนิ้วส่วนนี้ก่อนนะคะฟึบ แล้วก็ส่วนนี้ฟึบ เรียบร้อยโอ้โหง่ายมากนิ้วชาวร็อก เจ้าชายคะเราจะไปแต่งงานกันที่ไหนดีคะโจโจ
คือว่าฉันไม่ใช่แนวร็อกนะฉันเป็นแนวพัง
พังอะไรล่ะคะเจ้าชาย
พลั้งพลาดที่ได้มาแต่งงานกับแกไงล่ะทหารเอามันไปเก็บ
ไม่
หลังจากที่เจ้าชายได้ฆ่าสัตว์ประหลาดชาวร็อกมาแล้วตอนนี้ก็ถึงคราวของเมืองจอห์นสัน
ประกาศประกาศผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในเมืองจอห์นสันรีบมารวมตัวกันที่หอนาฬิกาด่วนเจ้าชายจะให้ทดลองใส่รองเท้าแก้วถ้าใครใส่ได้คนนั้นจะได้เป็นเจ้าสาวของเจ้าชาย ไปกันเลย โอ้โหอันนี้หนักกว่าอันอื่นอีกนะเนี่ยมีหนอนเจาะด้วยเจ้าชายอย่ารังเกียจดิฉันเลยค่ะคือวันนั้นดิฉันวิ่งเร็วมากจนไปตกถังขยะนะคะ เอาละตัดครึ่งก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะจัดทรงให้มันแผ่ๆนอนก่อน จริงๆเนี่ยเท้าอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะคะนี่คุณมหาดเล็กตัดเท้าดิฉันเนี่ยก็อย่าตัดให้โดนหนอนนะคะเพราะดิฉันเนี่ยกำลังเพาะเลี้ยงอยู่เลยค่ะได้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับเรียบร้อยโอ้โหพอดีเป๊ะเลยค่ะเจ้าชายเหมาะที่จะไปแต่งงานกันเลยใช่ไหมคะ
จริงๆฉันก็อยากแต่งงานกับแกนะแต่ติดที่ว่าแกเป็นเล็บขบมีหนอนที่เท้ามีเชื้อราเป็นหย่อมๆมีหนองมีแบคทีเรีย
เป็นโรคฉี่หนูร่างกายไม่แข็งแรง
ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้ทำให้แกไม่สามารถเป็นภรรยาของฉันได้ ทหาร
ไม่ต้องพูดแล้วครับเดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ยนี่ตามหามาหลายเมืองแล้วนะคะเจ้าชายเนี่ยก็ยังไม่ถูกใจสักเมืองเลยใกล้จะถึงปราสาทใหญ่แล้วด้วยเมืองต่อไปนะคะมีชื่อว่าเมืองแคลสเทียนไม่รู้ว่าเมืองนี้เนี่ยจะมีเจ้าสัตว์ประหลาดมาปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงอีกไหมเอาล่ะไปกันเลย โอ้โห อันนี้สีสันเล็บสวยงามมากคือฉันจะบอกว่าฉันนี่แหละค่ะตัวจริงเท้าปกติไม่แปลกเหมือนชาวบ้านนะคะแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือดิฉันเป็นผื่นค่ะคุณแต่ตุ่มนี้นะคะเกิดจากการที่ฉันไปงานเต้นรำกับคุณและกินไวน์ที่คุณยื่นให้ไงคะก็เลยเกิดการแพ้ค่ะ
ฉันจะเชื่อเธอดีไหมเนี่ย
จริงๆแล้วไอ้เท้านี้มันก็เอาเข้าไปได้เลยปะวะเฮ้ย เห็นไหมคะคุณไม่ต้องตัดเลยสักนิดสมกับเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
คือว่าฉันก็ เอาทหารตัดหัวยายนี่ทำไมเนี่ย
ก็ปกติไปเมืองไหนเจ้าชายก็ให้ฆ่าทุกเมืองเลยไม่ใช่หรอครับ
นั่นมันเจ้าสาวฉันนะเอาละเมื่อเธอตายไปแล้วเราไปหาเจ้าสาวที่เมืองอื่นกันเถอะลุย นี่ใช่รองเท้าของคุณหรือเปล่า cinderella รู้สึกเขินอายเมื่อเขามาถึงปราสาทแล้วเธอก็ได้ควักรองเท้าอันล้ำค่าของเจ้าชายอีกข้างหนึ่งออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้กับเขาเธอมีอีกข้างหนึ่งได้ยังไงอ่ะนี่แหละต้องที่นี่แน่ๆปราสาทนี้จะต้องเป็นปราสาทของ cinderella แน่ๆเบื้องหน้าของเจ้าชายมีปราสาทที่ใหญ่โตชื่อว่าปราสาทแคสเทิลฟุตทัมเบียเอาล่ะลองเข้าไปข้างในกันเลย
โอ้โหเป็นตาปลาหรือเปล่าเนี่ย
นี่น้องแน่ใจนะว่านี่เท้าคนแน่นอนอ่ะ
แน่ใจสิคะคุณเจ้าชายคือเนี่ยเป็นตาปลานิดหน่อยเองถ้ามันหายบวมแล้วมันก็จะเป็นปกติค่ะที่รัก
มีไฝเสน่ห์ด้วยอ่ะ
ก็ไฟนี้ดึงดูดคุณกับฉันให้เข้าหากันไม่ใช่เหรอคะมีขนตามเล็บเท้าด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วมีมงกุฎ2อันในเท้าด้วยนะคะเอาล่ะเริ่มการตัดกันเลยแป้งคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะตัด ประมาณนี้นะคะเอาล่ะแล้วก็ตัดช่วงตรงนี้ออกไป ฮึบ ได้ไหมอ่ะเอาช่วงที่ใหญ่ที่สุด ตรงนี้ แล้วก็ตัด ซีกนี้ออกมานิดนึง โอเค แลมเป็ด แล้วฝั่งนี้ ต้องตัดตรงนี้เหรอ อ่ะตัดตรงนี้ด้วย เอามาแทรกใส่ตรงนี้ ฮึบ ฮึบโอ้ <laughs> ถึงกับหน้าเขียวกันไปเลยสงสัยจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเนี่ยฮะ
โรดิโกโรดิโกดูเหมือนว่าในรองเท้านั่นจะมีแต่เลือดนะ
หรือว่าด่านสุดท้ายเนี่ยห้ามตัดเยอะเกินไปนะคะอาจจะตัดได้แค่ 1-2 อันหรือเปล่าลองเล่นใหม่ดูอีกรอบนึงดีกว่า cinderella ได้วิ่งลงจากบันไดแล้วก็กรีดร้องเจ้าชายปีศาจออกตามหาเธออีกครั้งเธอควรจะอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงและพี่สาวของเธอตามเดิมอยู่ก็ดีแล้วนะแสดงว่าคนที่ตัดเท้าของ monster พวกนั้นนะคะไม่ใช่เราค่ะแต่เป็นเจ้าชายนั่นเอง cinderella ก็เลยวิ่งหนีออกไปนะคะการที่เราตัดเท้าตาปลาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะทำให้เธอเนี่ยหวาดกลัวมากๆเพราะว่าเราตัดหลายรอบใช่ไหมก็เลยทำให้เธอเนี่ยหน้าบึ้งได้แค่ดาวเดียวเองเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปแก้ไขดีกว่านะคะเพื่อให้ cinderella นะคะได้อยู่กับเจ้าชายอย่างมีความสุขต้องกลับไปตัดเท้า cinderella อีกรอบนึงไปนี่ตัดตรงนี้หนึ่งทีนะคะเอามาใส่ตรงนี้ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วก็ฉันจะแช่งให้แกเป็นตาปลาแบบฉันเลย
โอ้กลัวแล้วจ้า
ตรงนี้ได้อยู่นะคะน่าจะเป็นชิ้น นี้นะคะ เอามาวางไว้บนนี้เรียบร้อยยังหน้าบึ้งอยู่เลยสงสัยตัดได้แค่รอบเดียวนะคะต้องทำให้ได้รอบนี้เดี๋ยวเราต้องเอาส่วนที่ใหญ่ที่สุดออกมาก่อน ตัดตรงนี้เลยนี่แน่ แล้วก็ ฮึบเฮ้ยได้อยู่โอ้โหนี่ไงได้แล้ว
กุ๊กกรูกุ๊กกรูและแล้วเธอก็ทำจนได้นะยายสบิง
ดูสิ cinderella ยิ้มแฉ่งเลยได้โปรดแต่งงานกับฉันเถอะนะ cinderella
ค่ะ
และแล้ว cinderella กับเจ้าชายก็มีชีวิตคู่อย่างมีความสุข
ที่รักคุณต้องรักษาเท้าของคุณให้ดีอย่าให้เป็นแบบนั้นอีกนะครับได้เลยค่ะที่รักฉันจะไม่ให้เป็นตาปลาอีกต่อไปเอาเลยค่ะยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ใครอยากให้ผมตัดเท้าเรียกเข้ามาเลยครับ